โอกาสที่ดีนะครับที่กระทรวงหลายๆกระทรวงร่วมมือกันอย่างทางกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วันนี้เขาได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะครับโดยให้โอกาสเยาวชนที่ตั้งครรภ์ได้เรียนหนังสือต่อแล้วก็มีการวางแผนการดูแลอย่างเหมาะสมด้วยครับสำหรับการลงนามในครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นภายใต้พระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ โดยทางนายนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็บอกว่าภารกิจของแต่ละกระทรวงเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นโดยทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีกรมอนามัยเป็นหน่วยงานหลักในการประสานการดำเนินงานเรื่องสุขอนามัยและก็ความปลอดภัยของแม่และเด็กครับ
การบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ทั้งสามกระทรวงในวันนี้ก็ มั่นใจได้ว่าจะเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องให้โอกาสกับคนที่อาจจะมีความผิดพลาดนะครับในช่วง วัยที่เขายัง ภาวะการการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันยังไม่ มาชัวร์นะครับเต็มที่ถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาเลยนะครับสังคม ไป ตำหนิติเตียนทับถมทับซ้อนเนี่ยทับทับถมแล้วก็ว่ากล่าวอย่างเงี้ยเขาก็จะเตลิดเปิดเปิงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ใช่ตัว คนคนเดียวนะครับมันจะกระทบไปถึงทารกในครรภ์หรือแม้กระทั่งว่าถ้ามีการ คลอดออกมาแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องนึกถึงอนาคตของเด็กคนนั้นเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ กระทรวงของเราทั้งสามก็คงยอมไม่ได้ที่จะให้เกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับนายณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็บอกว่าทางกระทรวงเองเนี่ยมีนโยบายที่ชัดเจนที่ให้เด็กและเยาวชนที่ตั้งครรภ์ในระหว่างการศึกษามีโอกาสศึกษาต่อในสถานศึกษาเดิมนะครับโดยก็จะมีการปรับรูปแบบและก็ความยืดหยุ่นให้มีความเหมาะสมเพื่อไม่ทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยหลุดออกจากระบบการศึกษาแล้วก็ยังเน้นย้ำด้วยนะครับว่าไม่ใช่การส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือด้วยความเข้าใจและก็ให้โอกาสครับ
ที่สำคัญคือเรื่องของ Big Data หรือว่าข้อมูลครับที่ทั้งสามกระทรวงเนี่ยคงต้องแชร์กันนะครับในทุกๆเรื่องนะครับซึ่งวันนี้เราเห็นการแชร์ข้อมูลของ ทั้งสามกระทรวงรวมถึงเรื่องของกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับในเรื่องข้อมูลพื้นฐานนะครับจะทำให้เราสามารถรับทราบ จำนวนแล้วก็รายชื่อที่ชัดเจนสถานที่ที่ชัดเจนที่อยู่ที่ชัดเจนของเด็กที่อาจจะมีปัญหาในในเรื่องต่างๆนะครับเรื่องการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยเป็นเรื่องของปัญหาทุกๆสังคมทุกๆประเทศนะครับถ้าหากเราสามารถให้ ความรู้อย่างต่อเนื่องอย่างถูกหลักนะครับ ทันสมัยเป็นที่เข้าใจของของเด็กๆและเยาวชนในในยุคสมัยนี้นะครับ ก็น่าจะทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยลด ลดความ รุนแรงหรือลดลดจำนวนลงนะครับ
ส่วนทางด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็จะมีการให้การช่วยเหลือในการจัดหาบ้านพักเด็กและก็ครอบครัวในระหว่างการตั้งครรภ์และก็จะจัดให้มีการฝึกอาชีพตามความสนใจและความถนัดของตัวเด็กด้วยนะครับรวมถึงพร้อมดูแลช่วยเหลือหลังจากที่คลอดลูกเรียบร้อยแล้วด้วยครับ